โอ้โหพี่น้องดูต้นผาด้ามที่น้าเล็กเอามา จากช่องโจฮักหน้าสารคามฮะก็เป็นไม้สมุนไพรที่ ใช้แบบ ลดเรื่องของ เรื่องเบาหวานแล้วก็เพิ่มพลังทางเพศนะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อ สี่ห้าปีที่แล้วนะ ที่คนไป รุมเก็บ ผลเข้าไปกินนะเขาบอกว่า เพิ่มสมรรถภาพทางเพศโอ้โหโด่งดังกันมากเลย อ่ะน้าเล็กได้มาปลูก เดี๋ยวมาดูกันว่าน้าเล็กปลูกกี่ปีโตขนาดนี้
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมไม้ในสวนกับน้าเล็กอีกแล้วนะ ก็พามาดู ไม้ที่ น้าเล็กได้มาปลูกนะ ก็ได้มาจากช่องโจฮักหน้าสารคามนะก็เป็นไม้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว ในเรื่องของการ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ อันนั้นไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่ามันดังมากๆเป็นข่าวเป็นกระแสกันโอ้โห แบบมโหฬารเลยคนรุมบอกว่าโอ้โหเหลือต้นเดียวอะไรเงี้ยเป็นไม้หายากอะไรเงี้ยอืมแต่ทางสารคามเขาบอกว่าเยอะนะ ต้นนี้คือต้นผ่าด้ามนะ หรือว่าคำมอกหลวงนะ ตอนแรกเราก็หาแล้วอยากจะได้มาปลูกเหมือนกันในสวนเพื่อเก็บอนุรักษ์เอาไว้นะบอกว่ามันหายาก หายาก ก็คือเราไม่มีอะไรทำนองนี้ ก็ได้มาจากช่องโจฮะสารคามมา อนุเคราะห์มานะ ให้น้าเล็กมาปลูกก็ปลูกไว้ในสวนของโรงพยาบาลนี่แหละนะ อย่างน้อยมีสักหนึ่งต้นนะเผื่อจะได้ ชมดอกสวยๆนะเพราะว่าเขามีดอกสวยงามนะดอกสีเหลืองโอ้โหสวย น้าเล็กก็เพิ่งรู้ว่าในโรงพยาบาลเราก็มีเหมือนกันนะอยู่ ข้างตึกนั่นนะนะข้างตึกผู้ป่วยดอกหอมมาก ดอกร่วงเนี่ยโอ้โห เดินผ่านเนี่ยหอมจริงนะเนี่ยคำมอกหลวง นะ เดี๋ยวพอเขาติดลูกนะออกผลเนี่ยผลก็จะเท่าลูกฝรั่งเล็กๆอ่ะเท่าฝรั่งขี้นกอ่ะเล็กๆนะ ก็บอกว่าเอาไปผ่ากินได้นะแล้วเอาไปต้มเอาไป ปรุงเป็นยาของเขานะก็แล้วแต่สูตรของใครนะฮะ สำหรับน้าเล็กก็คืออยากได้เอามาอนุรักษ์เอาไว้นะ เพราะไม้บางอย่างเนี่ยเราได้ยินชื่อบางทีเราไม่เคยเห็น เราก็อยากได้มาปลูก นะ เนี่ยก็มาปลูกในสวนป่าเนี่ยนะ เป็นสมบัติของโรงพยาบาลไปเลยนะก็ เนี่ยมีความสุขที่หามาได้นะแล้วก็มารีวิวให้ชมว่า ปลูกไปสี่ปีนะเนี่ย ตอนนั้นได้มาปลูก สองสาม ต้นมั้งฮะเนี่ยรอดต้นเดียวนะ ต้นเดียวแล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาโอ้โหเนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางก็ถือว่า กว้างนะก็ เท่ากับหน้าแข้งแล้วเนี่ย ก็ประมาณสัก สามสี่ นิ้วนะเนี่ย แตกกิ่งโอ้โหสวยงามพี่น้อง เนี่ยลักษณะใบเขานะใครไม่เคยเห็นเนี่ยเนี่ยนี่ ใบสักๆขนๆเนี่ยคล้ายๆกับใบ มะตาดหรือว่า ใบซ่านนะคล้ายๆเงี้ยนะ ใบสักๆขนๆนะแบบนี้มาด้านหน้ามันข้างหลัง เนี่ยออกแบบนี้นะ ใบใหญ่ ผิวของลำต้นเนี่ย มันจะ เนี่ย สี มนๆเทาๆเนี่ยนะเปลือกก็ เนี่ย ไม่ไม่ ไม่ได้แตกอะไรนะมันเป็นผิวลื่นๆนะฮะนะเนี่ย สีขาวๆแบบนี้ ก็ขอบคุณคุณโจมากฮะที่ แบ่งต้นไม้มาให้ปลูกนะเพราะคุณโจนี่เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเนี่ย ชั้นยอดเลยสุดยอดนะ ความรู้เรื่องสมุนไพรนี่เยอะแยะนะ ตอนนี้ก็ปลูกสมุนไพรขายรวยไปแล้วนะ น้าเล็กก็ได้มาปลูกสักหนึ่งต้นก็ดีใจฮะนะ ก็เอามาแบ่งปันนะเผื่อใคร อยากจะ ได้ไปปลูกเดี๋ยวรอให้มันมีเมล็ดมีอะไรก่อน <laughs> นะหรือว่า หาซื้อก็คงจะมีนะเป็นไม้ที่น่าอนุรักษ์นะมีประโยชน์นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ